สวัสดีค่ะ พบกับร้าน Music Support ค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำนะคะ เป็นอุปกรณ์ค่ะสำหรับคนที่มีงานเกี่ยวกับการบันทึกเสียง broadcast หรือว่า cast เกมต่างๆนะคะ วันนี้คือไมโครโฟน stand boom แบบเดสก์ท็อปค่ะ ก็คือมันสามารถยึดกับโต๊ะได้ค่ะ วันนี้ก็มีมาให้เลือกแล้วก็มีมานำเสนอกันทั้ง สาม ราคานะคะ กับ สาม ความเหมาะสมความต้องการของคุณลูกค้าค่ะ เรามาดูตัวแรกกันเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็น Desktop Boom Stand นะคะ เป็นราคาประหยัดค่ะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ตัววัสดุเนี่ยจะทำจากเหล็กนะคะ เป็นสีฝุ่นสีดำนะคะ ขนาดจะกระทัดรัดนะคะ การปรับโยกจะเป็นแบบนี้ อ่า ตรงนี้นะคะ เราอยากได้ปรับองศาประมาณไหนเราก็ปรับได้เลยนะคะ เมื่อเราได้องศาที่ต้องการนะคะ เราก็ล็อกตรงนี้ค่ะ หมุนล็อกไว้ ตัวไมค์ก็จะอยู่ยึดอยู่อย่างนี้นะคะสำหรับตัวที่ล็อกมาตรงนี้มาให้เป็นแบบพลาสติกแข็งแรงนะคะ แล้วก็ตัวที่วัสดุที่ยึดกับโต๊ะนะคะ ก็จะเป็นพลาสติก พี วี ซี แข็งแรงนะคะ มีตัวล็อกด้านนี้นะคะ เพื่ออันนี้ล็อกยึดกับโต๊ะ นะคะ ตัวจับถนัดมือเลย แล้วก็ตัวนี้ตัวยึดล็อก ตัวบูมนะคะ ที่เราจะปรับได้ค่ะก็สำหรับตัวนี้นะคะ ใครที่มีไมโครโฟนนะคะ หรือว่าไมค์คอนเดนเซอร์ที่น้ำหนักไม่มากนะคะ ประมาณเอ่อ Samson Go Mic หรือว่า บี เอ็ม เจ็ดร้อย เก้าร้อย อย่างนี้นะคะ ตัวนี้ก็สามารถยึดไว้พอดีค่ะ น้ำหนักพอดีเลย สำหรับตัวต่อไปค่ะ ใครที่มีไมโครโฟนนะคะ ที่มีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ต้องการความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ แนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ สำหรับตัวนี้คือ Superlux ค่ะ ตัวนี้ราคามูลค่าอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะโครงทุกอย่างจะเป็นโลหะหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ตัวสปริงนะคะ มีความหนาแข็งแรงมากเลยนะคะ ตัวนี้ ตัวยึดจับ ทุกอย่างแน่นมากเลยค่ะ ลักษณะการใช้งานคล้ายกับตัวเล็กเมื่อตะกี้นี้นะคะ ตัวนี้ความยาวรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยกับสี่เซนติเมตรนะคะ ใครอยากที่จะมีใครที่โต๊ะใหญ่นะคะ ต้องใช้ความกว้างของตัวขามากๆเนี่ยก็แนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ แล้วก็หมุนยึดตรงนี้ได้แข็งแรงมากเลยนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างวัสดุมาเป็นเหล็กนะคะ ตัวน็อบจับตรงนี้จะเป็นพลาสติกที่แข็งแรงนะคะ รวมถึงตัวล็อกกับข้างล่างที่ยึดกับโต๊ะนะคะ ตัวนี้จะเป็นโลหะนะคะ แล้วก็ตัวจับจะเป็น แบบนี้ ตัวนี้จะมีความเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับใครที่มีคอนเดนเซอร์ที่ตัว body เป็นโลหะนะคะ ตัวนี้ก็เอาอยู่ค่ะ และตัวสุดท้ายค่ะ สำหรับใครที่เน้นงานที่บันทึกเสียงหรือมีอยากต้องการความเป็น professional นะคะ ตัวนี้เป็น Gator Framework ค่ะ รุ่นรหัสนะคะ จะเป็นรุ่น สองพัน นะคะ ตัวนี้ดีไซน์จะล้ำสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ จะไม่มีการโชว์น็อตโชว์เฟืองอะไรนะคะ ก็จะเก็บเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ตัวนี้ใช้งานสะดวกมากเลยนะคะ ก็คือตัวยึดเนี่ย เวลาที่มันยึดกับตัวไมค์แล้วเนี่ย เราไม่ต้องหมุนหรือล็อกอะไรจุดไหนเลยนะคะ มันจะล็อกให้เราอัตโนมัติต่อให้เรายืดยังไงแล้วปุ๊บเราได้องศาแล้วเนี่ยเราก็ปล่อยเลย เราไม่ต้องหมุนตรงนี้หรือหมุนตรงนี้อะไรเพิ่มเติมนะคะ หรือขณะเวลาเก็บเราก็เก็บได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกนะคะ ความแตกต่างกันที่ชัดเจนนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเรียบๆค่ะ ไม่มีอะไรเลย เป็นสไตล์แบบมินิมอลมากเลยนะคะ เมื่อเทียบกับตัวเดิมรุ่นก่อนๆหน้านี้นะคะ ที่มีสปริงยึดกันเต็มไปหมดเลยนะคะ
สีขาว
แล้วก็สำหรับเจ้าตัว Gator Framework นะคะ ถ้าใครที่ต้องการ save พื้นที่มากๆนะคะ ที่โต๊ะก็ไม่อยากยึดนะคะ ตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับตัวที่เป็นเจาะผนังค่ะ เป็น wall นะคะ ก็คือเอาตัวนี้นะคะ เป้าตัวนี้นะคะที่ผนังแล้วก็สว่านยิงเจาะนะคะ แล้วก็ใช้ตัวเนี้ยยึดกับผนังได้เลย ก็สามารถดึงของไอตัวบูมตัวนี้ออกมาใช้จากผนังได้เลยค่ะ ก็เจ้าตัว Framework นะคะ ก็จะมาใน packaging แบบนี้นะคะ ดูดีมากๆเลยนะคะ สำหรับ Framework นะคะ ตัวนี้รหัส สองพัน นะคะ อยู่ที่ราคา สองพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ แล้วก็เลือกความเหมาะสมแล้วว่าอยากได้ขาแบบไหนนะคะ ที่เราสะดวกต่อการใช้งานนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยตาม rate ราคาที่ทุกท่านคิดว่าเหมาะสมและโอเคนะคะ สนใจสินค้าเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่นะคะ ไลน์ Music Support นะคะ มี at sign ด้านหน้าด้วยนะคะ หรือว่าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท music support dot shop ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ